ษตรกรจังหวัดประเภทผู้ทรงคุณวุฒิ
10 นาที
นะครับ ฉบับนี้เป็นฉบับที่หัวหน้าสำนักงานเป็นพระเอกจริงๆนะครับเล่มนี้เป็นเล่มที่ต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งโดยผมกับทีมงานไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ช่วยนะครับแล้วก็ท่านผอ.สำนักทุกคนเลยจะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางกับเราไปจะบอกพี่เลี้ยงก็ไม่กล้าพูดถนัดปากเอาเป็นว่าเราจะร่วมทางเดินกัน ในจุดตรงนี้นะเล่มที่สำคัญคือเล่มที่ท่านจะต้องใช้ในการเลือกผู้ทรงคุณวุฒินะครับ นี่คือเล่มที่4ส่วนเล่มสุดท้ายนะครับท่านเป็นเล่มคู่มือปฏิบัติงานสำหรับการเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติเล่มนี้ภารกิจจะเป็นส่วนต่อเนื่องระหว่างสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสู่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติซึ่งเล่มนี้บทบาท 80% จะอยู่ที่ท่านเลขาธิการกับสมาชิกในส่วนกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ทุกท่าน ผมอยากให้รู้เท่ากันแล้วก็เราจะต้องเดินทางร่วมทางไปด้วยกันเนาะก็5เล่มสำคัญที่ผมพูดเนี่ย วันนี้ประชุมเสร็จผมจะขออนุญาตท่านเลขาว่าจะส่งเป็น e-document นะครับไปให้ท่านก่อนเพื่อจะได้เปิดศึกษากันก่อนที่จะมีการอบรมจริงร่วมกับกรมการปกครองนะครับร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งร่วมกับคณะกรรมการต่างๆที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งนะครับในส่วนนี้ใจเย็นฮะเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตท่านเลขาแล้วจะส่งเป็น e-filing ให้นะครับใจผมอยากส่งจริงๆนะครับเดี๋ยวจะเรียนท่านเลขาเนาะตรงนี้ขออนุญาตว่า5เล่ม มีความสำคัญมาก ประเด็นคำถามที่ผมอยากจะถามไว้เผื่อมีคนนอกถามว่าทำไมเราใช้ว่าเกษตรกร การเลือกตั้งสมาชิกเกษตรกรกับการเลือกสมาชิกเกษตรกรผู้ทรงคุณวุฒิ การเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ หลายท่านจะถามว่าทำไมไม่ใช้เลือกตั้ง ทำไมใช้เป็นการเลือกในบางกรณี บางกรณีเราใช้คำว่าการเลือกตั้งตรงนี้หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะแต่ผมขอเล่าให้ฟังไปอีกทางหนึ่งด้วย สมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ที่ขีดเส้นใต้คำว่าเลือกตั้งนะครับคือสมาชิกที่เกิดขึ้นตามมาตรา 31 วงเล็บ 1 เท่านั้น ก็คือสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนว่าต้องมาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้คำว่าการเลือกตั้งเป็นหลัก ส่วนประเภทผู้ทรงคุณวุฒิ หรือระดับสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติตามมาตรา 5 นั้นเนี่ยกฎหมายใช้คำว่าการเลือก ซึ่งหมายความว่าอาจจะไม่ใช่การเลือกตั้ง นะครับอาจจะเป็นการสนับสนุนโดยการโหวต ลงเสียง ยกมือโน่นนี่นั่นก็ได้ไม่เป็นไรแต่เป็นการเลือกโดยผ่านไม่ใช่ทางตรงฮะเป็นการเลือกโดยใช้วิธีทางอ้อมนะครับเสนอชื่อขึ้นมาลักษณะอย่างนั้นจดหมายจึงใช้คำว่าเรื่องว่าให้ใช้คำว่าการเลือกเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นเวลามีคนถามท่านนะฮะว่าทำไมใช้การเลือกตั้งหรือการเลือกก็ขออนุญาตเรียนให้ตอบให้ตรงกันไปเลยว่าบางท่านก็รู้แล้วนะครับนะแต่ผมก็ขออนุญาตพูดซ้ำไปแค่นั้นเองเพราะว่าการเลือกตั้งกับการเลือกเนี่ยมันแยกด้วยผลของกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาต ใช้คำตามนี้ไปก่อนนะครับคู่มือจะมี5เล่มนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะทำเป็น e-filing แจกและหัวหน้าสำนักงานก็ให้น้องๆปริ้นดูแล้วก็ท่านใดศึกษาได้ก็ศึกษานำร่องไปเลยนะครับก็ถือว่าการอบรมจริงเนี่ยจะมีหลังจากที่เราได้รับงบประมาณมาแล้วนะครับนี่คือส่วนของคู่มือการเลือกตั้งนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นส่วนของ แผนการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด เราปักธงไว้วันที่ 25 ธันวาคมนะครับอย่างที่บอก 25 ธันวาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำก่อนทำหลังเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังว่า ในกระบวนการวิถีทางหรือขั้นตอนในการเดินไปสู่วันที่ 25 เนี่ย มันมีอยู่3ส่วนที่จะเล่าให้ฟังนะครับส่วนที่1ก็คือส่วนเรื่องของก่อนที่จะมีการเลือกตั้งวันที่ 25 เนี่ย สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด และหน่วยงานพันธมิตรคือกรมการปกครองกรุงเทพมหานครสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่มาช่วยเรานะจะทำอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตเล่าให้ฟังอย่างนี้นะฮะขั้นตอนก่อนวันเลือกตั้งนะครับ ขั้นตอนก่อนวันเลือกตั้งเลยหลักสำคัญก็คือว่าที่เราคุยกันอยู่วันนี้ก็คือขั้นตอนที่ยังไม่ถึงวันที่ 25 ผมจึงถือว่าเป็นขั้นตอนก่อนการเลือกตั้งทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งเราก็จะทำการกำหนดสัดส่วนสมาชิกและประกาศจำนวนสมาชิกพึงมี ถามว่าทำไมเราต้องประกาศ ผมขออนุญาตเรียนตอบอย่างนี้ว่าในการประกาศตรงนี้เนี่ยเนื่องจากระเบียบข้อ 11 12 13 ของประเภทผู้แทนเกษตรกรนะครับเขากำหนดไว้ชัดเจนว่า เมื่อครบวาระการดำรงตำแหน่งหรือมีเหตุจำเป็นที่ต้องมีการเลือกตั้งนะครับท่านเลขาธิการเนี่ยจะต้องประกาศจำนวนสัดส่วนสมาชิกพึงมี นะครับว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ย จะมีสมาชิกได้เท่าไหร่ นะครับหลายท่านรู้ดีว่า มาตรา 31 เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่าสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร 31 วงเล็บ 1 มีทั้งหมด 16 คน นะครับ แต่จังหวัดใดที่มีจำนวนอำเภอมากกว่า 16 นะครับเราจะเพิ่มจำนวนสมาชิกให้ตามจำนวนอำเภอที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นหลักคิดมีอยู่2ประการครับประการแรกก็คือ จังหวัดที่มีจำนวนอำเภอต่ำกว่า 16 อำเภอลงมา ผมยกตัวอย่างเช่นระนองภูเก็ตนะครับอย่างนี้เนี่ยมี 3-4 อำเภอเนี่ย ท่านไม่ต้องคิดมากฮะท่านมี 16 คนแน่นอน แต่ 16 คน จะไปกำหนดได้อย่างไรว่ามีอำเภอละกี่คนนั้น นี่แหละครับข้อ 11 12 13 จึงต้องกำหนดหลักเกณฑ์ในการกำหนดสัดส่วนสมาชิกไว้ นี่คือฝากฝั่งความคิดที่ 1 ที่เป็นทฤษฎีในการที่จะมีตรงนี้ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ฮะเพราะต่ำกว่า 16 ประเด็นที่ 2 จังหวัดที่มี 16 อำเภอขึ้นไป ชัดเจนฮะนะครับ อุดรธานี นครราชสีมานะครับนะสุราษฎร์ธานี อย่างนี้มีจำนวน 16 อำเภอขึ้นไป ท่านไม่ต้องกังวลนะของท่านเป็นจังหวัดที่ไม่มีข้อยุ่งยากเลย ท่านมี 18 อำเภอ ท่านก็จะมามีสมาชิกสภาเกษตรกรประจำจังหวัด ทั้งหมด 18 คน ผมสมมตินะฮะตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่พื้นที่มันใหญ่
หนึ่งอำเภอมี 1 คนแน่นอนในจังหวัดที่มีจำนวนอำเภอ 16 อำเภอขึ้นไปนะครับ ในส่วนนี้ชัดเจนเนาะถ้าพูดถึงนครศรีธรรมราชก็ชัดเจนว่ามีอำเภอเกิน 16 นะครับเนาะพูดถึงอุดรธานีก็เกิน 16 นครราชสีมาอยู่หรือเปล่าครับ จังหวัดโคราชอยู่หรือเปล่าครับ ขอเสียงโคราชหน่อยครับ
เราสามอำเภอ
ออกไมค์ไม่เปิด
อยู่ครับอยู่ครับ
โคราชมีกี่อำเภอเอ่ย
พิจิกหกมั้ง
32ครับ
32 อำเภอมีสมาชิกได้กี่คนครับขออนุญาต
31วงเล็บ1ได้32คนครับ
เห็นไหมครับชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่คนที่มีจังหวัดที่มี 16 อำเภอขึ้นไป เราจะไม่คิดมากเลย เราจะประกาศสัดส่วนสมาชิกพึงมีที่อำเภอละ1 คน เป็นหลักถูกต้องตามข้อบังคับหรือระเบียบของเรา แต่จังหวัดที่มีข้อยุ่งยากที่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติโดยท่านเลขาธิการจะต้องกำหนดเนี่ยคือจังหวัดที่มีอำเภอต่ำกว่า 16 อำเภอครับท่าน อย่างที่ผมบอกเนาะในประเทศไทยมีเยอะซะด้วย มีตั้ง 40 กว่าจังหวัดที่มีอำเภอต่ำกว่า 16 อำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างภูเก็ตก็ได้มี 3 อำเภอกระทู้ถลางอำเภอเมืองเนาะอย่างเงี้ยจะมีอำเภอละ 6 คน มีอำเภอละ 5 คนหรือกี่คนเนี่ยเราจะดูจากจำนวนสมาชิกสภาเกษตรเราจะดูจากจำนวนสมาชิกดูจาก
เออค่าจิตเรา
voter ฮะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอะว่าในแต่ละอำเภอเขามีเท่าไหร่ แล้วเราจะมาเฉลี่ยว่าแต่ละอำเภอควรจะมีสมาชิกพึงมีเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยวให้น้องณัฐวุฒิอธิบายบอกให้หมดว่าเพราะอะไรป่ะเพราะพึงมีเราจะเริ่มประกาศแล้วนะครับท่านจะขอมัดขึ้นไปจะเริ่มประกาศแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวต่อจากพี่เนาะเพราะฉะนั้นในเฟสที่ก่อนการถึงวันเลือกตั้งเนี่ยจะต้องมีหนึ่งกำหนดสัดส่วนสมาชิกให้ชัดเจนที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะกำหนดและแต่งตั้งคณะกรรมการตามข้อ 18 20 21 23 นะที่ผมประกาศไปตอนต้นแล้วนะครับว่ามีประมาณ 10 จังหวัดที่ตั้งเข้ามาส่วนเหลืออีก 60